แต่เอายิงยิงสัก
อ่ะค่ะ อันนี้ก็คือเป็นการเรียนรู้ตัวเลขนะคะ เลขหนึ่งถึงเลขสิบซึ่งก็ทำให้เด็กๆจดจำได้ พอจบเพลงหนึ่งเพลง ก็สามารถจดจำพร้อมสะกดได้เรียบร้อยนะคะ โอเคนะคะ Are you ready? พร้อมแล้วนะคะ ค่ะ วิธีการนะคะ ถ้านักเรียนโตขึ้น อาจจะให้เขาเขียนตัวเลขในอากาศไปด้วย เพื่อให้จดจำนะคะ แต่ถ้าเขาไม่พร้อมก็เป็นการร้องซะก่อนนะคะ อย่างเช่นนะคะ O N E ก็จะเป็น O N E แต่เวลาเขียนให้เป็นตัวพิมพ์ใหญ่นะคะเอาเริ่มนะคะ เริ่มเพลงเลยนะคะเพลงเลขหนึ่งถึงเลขสิบนะคะ O N E one หนึ่งหนึ่ง T W O two two สอง T H R E E three three เลขสาม F O U R four four เลขสี่ F I V E five five ห้า S I X six six หก S E V E N seven เลขเจ็ด E I G H T eight แปด N I N E nine nine เลขเก้า T E N ten ten เลขสิบโอเคนะคะจำได้หรือยังคะ ฝึกร้องบ่อยๆทุกวัน เดี๋ยวก็จำได้ ร้องเพลงนี้จบสะกดได้ถูกต้องเลย โชคดีนะคะ บ๊ายบายค่ะ